คนที่มีผัวอยู่แล้วนะก็อยากจะส่งผัวไปบวชนะครับ หรือว่าใครที่โสดก็อยากจะหาผัวเป็นพระแล้ว
อืม
เพราะมันเปย์เก่งเหลือเกินระดับรองเจ้าอาวาสอะนะแล้วเปย์สีกาแบบจุกๆเลยเปย์ฉ่ำเลยนะหวานเจี๊ยบนะพ่อไมโครเวฟเลยอะ
อืม เข้าไมโครเวฟ
เปย์ขนาดนี้
สืบเสาะเจาะข่าวฮะคุณผู้ชมตามกันต่อสำหรับเรื่องของยายขี้อวดกับพระสายเปย์ก็คือเรื่องราวของพระปลัดทินพลคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยเราลงเรื่องราวไปคือเปิดเรื่องให้ผู้ชมเห็นภาพว่า มันมีอย่างนี้จริงๆนะคุณผู้ชมสีกาเนี่ย ที่คลั่งพระและก็พระพร้อมที่จะถวายหัวใจพร้อมที่จะเปย์สีกาคนนี้คุณผู้ชม เราไปกันที่เรื่องนี้ก่อนละกันของคุณเท้าต้องบอกว่าโพสต์เนี่ยค่อนข้างรุนแรงน้องอาม บอกเลยว่าเป็นเจ้าหญิงขี้อวด กับนักบวช100 ล้าน โอนทีละ2 ล้านเลยเหรอเพ่ ใจป๋าจัดหนัก ออกรถให้เมียแก๊งเพื่อนสาวขับเที่ยวทั่วสารคามเพื่อนเนี่ยก็สนับสนุนเพราะคุณฟองเนี่ยใช้เงินซื้อเพื่อนแบบช่ำๆแม้แต่ญาติพี่น้องก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วย ไม่มีใครเตือนใครเพราะเงินมันได้เยอะโอ้โหคุณผู้ชมนี่ก็เพิ่งรู้นะน้องอาม
อืม
ว่านอกจากจะเปย์แล้ว ยังใช้เงินซื้อเพื่อน และก็สลิปตัวนี้คุณผู้ชมดูภาพ ต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณฟองเนี่ยเขามีอาการปวดหัวตุบๆๆคุณผู้ชม ก็เลยแบบอ้อนซะหน่อยออดอ้อนออดอ้อนคุณพระ แล้วก็มีการลงแคปชั่นบอกว่า หนูปวดหัวตุบๆอ่ะอ้วน ลองเปิดดูแจ้งเตือนสิ หายปวดหรือยังอันนี้พระคือตอบกลับมานะแต่ก็มีการตอบกลับว่า โอ้ my god ไม่หายหนูก็จะหาย ตอนแรกบอก200,000แถมศูนย์อีก1ตัวน่ารักมากๆเลยพระก็ตอบผู้ชมบอกว่าดีใจไหมครับผู้หญิงก็ตอบอีกดีใจมากเลย ขอ200,000น้องอาม
อืม
ได้2 ล้านประเสริฐจริงๆพระคนนี้
ตอนนี้คือบรรดาคนที่มีผัวอยู่แล้วนะก็อยากจะส่งผัวไปบวชนะครับ หรือว่าใครที่โสดก็อยากจะหาผัวเป็นพระแล้ว
อืม
เพราะมันเปย์เก่งเหลือเกิน
โอ้โห
นะ เอาเงินญาติเงินโยมมาเปย์นะครับคือแม้ว่าตัวของพระปลัดรูปหล่อเนี่ยพระปลัดทินพลเนี่ยนะ
อืม อืม
จะสึกไปแล้วก็ตาม
อ่ะ
นะครับแต่ว่าชาวพุทธแล้วก็นักกฎหมายรวมไปถึงคนที่อยู่ในแวดวงศาสนาเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามกันว่า จบแค่นี้หรอ
อืม
กับการลาสิกขา รวมไปถึงสิ่งที่โดนออกมาแฉเนี่ยว่าพระรูปนี้เนี่ย ใช้เงินเปสีกาหลักล้าน หลักสิบล้านหลักแสนไปทั้งเงินทั้งรถสิ่งของต่างๆเอาเงินตรงนี้มาจากไหน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไปเทียบเคียงกับเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยนะครับเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบไหมโดยเฉพาะเส้นทางการเงินว่าไอ้เงินเหล่านั้นเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่
อืม
และเอาเงินที่ญาติโยมถวายเนี่ย ไปเปสีกานะคุณต้องเอามาคืนวัดหรือเปล่า
อืม
ต้องยึดทรัพย์คืนวัดหรือเปล่าใช่ไหมอย่างไอเนี้ยโอน2 ล้านเนี่ย
เออ
เอาเงินมาจากไหนทั้ง2 ล้าน ใช่ไหมครับเป็นพระ
โอ้โหกิจนิมนต์มันไม่พอมั้ง
แต่เพื่อความเป็นธรรม
อืม
นะไปฟังข้อมูลจากคุณแม่ นะคุณแม่ของพระปลัดทินพล
อืม
ผู้สื่อข่าวมีการลงพื้นที่ไปที่บ้านของพระปลัดทินพลนะเพราะว่าหลังจากลาสิกขาหรือว่าสึกไปเนี่ยไม่มีใครเจอ
อืม
นะไม่มีใครเจอพระปลัดทินพลเลยนะไม่รู้ว่าสึกไปเผด็จศึกโยมแล้วหรือเปล่าหรือว่าไปอยู่กับสีกาฟองแล้วหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมเนี่ยครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะที่บ้านหนองหล่มตำบลดอนหวานอำเภอเมืองมหาสารคาม คุณแม่ทองศรีคงแสนคำ คุณแม่เป็นแม่ของพระปลัดทินพลหรือว่าพระหลีด
อืม
นะคุณแม่บอก คือได้ยินข่าวแล้วเนี่ยก็ตกใจนะบอกว่าลูกเนี่ยคงทำบุญมาแค่นี้
อืม
ที่จะช่วยเหลือพระพุทธศาสนาแม่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่มาทำแบบนี้กับพระ ทำไมถึงทำได้ น่าจะมีผู้อิจฉาหรือคนที่คิดจะทำลายพระหลีลูกชายว่ะ
โอ้
ตอนนี้ก็ไม่สามารถติดต่อลูกได้เหมือนกันแต่ทราบว่าได้สึกแล้วก็ไม่ได้กลับมาที่บ้าน
อืม
คุณแม่บอกว่าเอ้ยนี่ไม่เอ๊ะทำไมถึงมาทำกับลูกแบบนี้นะแต่คุณแม่ไม่โทษลูกชายคุณแม่เลยนะ
โทษพวกขี้อิจฉาแทนมาทำร้ายชื่อเสียงใช่ไหม
ใช่ไหม โทษสีกาแทนโทษคนนั้นลูกโดนอิจฉาหรือเปล่าไปฟังเสียงคุณแม่ครับ
อืม เออ
เออ ก็ธรรมดาอยู่
ธรรมดา
ธรรมดานี่ล่ะเออ
อืม บ่ได้คิดได้หยัง
ก็ บ่ได้คิดได้หยัง
ใจคือเก่าชื่นบานคือเก่า
ก็คือว่าลูก ได้ซอยพระพุทธศาสนาเพิ่นมาคักนะ
คือเพิ่
แม่เลยดีใจแม่ว่า
นดังมาบ่แรงแล้วล่ะ
แม่นถึงว่าลูกเป็นจั่งใดไปกับพระผู้เป็นเจ้าเพิ่นก็สิเบิ่งเพิ่นสิแลอยู่นะ แม่ดีใจ
ครับ
เพราะว่าได้ซอยศาสตร์เพิ่นคักมาคักแล้วลูกอะ
อืม
เออ
บ่เสียใจบ่ดีใจ
ก็ถือว่า
คือว่า
ได้มาส่ำนี้จั่งซี้บ่ครับ
จ้า
เออ
บุญเพิ่นก็สิมาส่ำนี้ติบุญ
แม่น ไอ้นั่นแล้วเพิ่นก็สิ
ที่เพิ่นสร้างมาก็ได้แม่ก็มีแต่สาธุสาธุโมทนาบุญขอให้ลูกเออ
อ๋อ
มีแต่คนฮักเพิ่นเนาะ
ให้เพิ่น ให้
มีแต่คนรักครับ
มีแต่คนฮักแต่ว่าดังผู้หนึ่งวันเถาะ
แม่นเพิ่นปลดมาก็ มีคนฮักคนหอมเพิ่นตลอดไปล่ะ
สมเป็น เด็กน้อยๆอยู่นั่นเป็นพระน้อยๆอยู่ก็แต่ว่าเลาหั้งใหญ่นะเลาเก่งทุกอย่าง
เออ คือว่า
ครับ ได้ทราบ
เว้า
เอ้า ความรู้สึกของเป็นแม่เป็นจั่งใดครับ กับลูกนี่ครับ
ความรู้สึกก็ ธรรมดาอยู่
ธรรมดาอยู่ สิรู้สึกเสียใจกับลูกบ่
จ้า
อยากให้ลูกจั่งใดคะ ตอนกับลูกไหมครับ
ก็
ที่เป็นพระ
เพราะว่า ก็บ่ได้เสียใจนำลูกแต่ว่าแม่หั้นว่าผู้เฮ็ดคือเฮ็ดได้ซั้นเดะ
นี่นะก็เป็นข้อมูลจากแม่ของพระหลีหรือว่าพระปลัดทินพล วยาวัจกรว่าไงพี่กาย
ไวยาวัจกรเนี่ยวัดหนองลมศรีบุญเรืองเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าได้ยินข่าวก็ตกใจเพราะตนเองได้คลุกคลีกับพระเนี่ยมาตลอดท่านเป็นคนบ้านนี้ท่านก็นำกฐินกลับมาเมื่อปีที่แล้วประมาณ4ล้านบาทเพื่อสร้างศาลาประมาณ7ล้านบาทและยังเนี่ยจะสร้างโซลาร์เซลล์และสนามฟุตบอลอีกเพราะท่านได้ลาสิกขาไปแล้วตนเองก็ทราบข่าวมาก็เสียใจทางวัดหนองลมคงจะสะดุดลงอย่างแน่นอนก็คือเรื่องที่ทำเนี่ยสะดุดลงประวัติท่านก็เป็นเณรตั้งแต่เด็กตนมาบวชเป็นพระเรียนจบจนจบปริญญาโทจนเป็นพระประหลัดมาสอนในมหาวิทยาลัยสงฆ์แล้วก็บอกทิ้งท้ายว่าเสียดายมากเลยที่ท่านเนี่ยลาสิกขาไปก็ต้องบอกว่า เงินเนี่ยที่น้องอามพูดนะว่าต้องไปตรวจสอบนะเพราะ แหมแค่กิจนิมนต์เนี่ยมันจะพอหรือเปล่านี่เป็นการตั้งคำถามนะคุณผู้ชมมันจะพอหรือเปล่ากับเรื่องนี้อ่ะ
ทีนี้นะครับนอกจากตัวของวัดจะได้รับผลกระทบและตัวของเจ้าคุณสุริยันนะที่ได้ว่าเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะก็แน่นอนว่าต้องได้รับผลกระทบครับทั้งวัดป่าวังน้ำเย็นและตัวของพระที่อยู่ในวัดนอกจากตัววัดและตัวพระแล้วต้องยอมรับว่าวัดป่าวังน้ำเย็นนี่ขึ้นชื่อเรื่องการทำวัตถุมงคลนะครับบูชาต่างๆเนี่ยผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปมาลินพลาซ่าที่มหาสารคามนะครับเป็นที่ทำการของชมรมพระเครื่องครับพระบูชาจังหวัดมหาสารคามอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับในภาพเนี่ยบรรยากาศของตลาดแห่งนี้เนี่ยเงียบเหงาวังเวงมากนะหลังจากที่เกิดข่าวของรองเจ้าวาดก็คือพระปลัดทินพลเนี่ย นำเงินไปเปสีกาและลาศึกไปแล้วเซียนพระต่างๆเนี่ยครับไม่กล้าเข้ามาส่องพระหรือมาทำการซื้อขายเหมือนเมื่อก่อนเลย นะและที่สำคัญนะข้อมูลที่ออกมานะครับจากเซียนพระเนี่ยบอกเลยว่าพระปลัดทินพลเนี่ยเป็นคนดูแลบัญชีของศูนย์จองพระใหม่ ของวัดด้วย ทำให้พระใหม่ของวัดตอนนี้เนี่ยสะดุดลงเลย นะสะดุดกันหมดทั้งเรื่องแหละ ราคานะคนที่ต้องการหยุดสนใจกันไปหมดคือตอนแรกคนสนใจเยอะมันก็ชะงักเลยทีนี้นะนายเล็กบรบือเซียนพระบอกกับผู้สื่อข่าวครับตนเองเนี่ยทราบข่าวว่าท่านเนี่ยเป็นระดับพระผู้ใหญ่ในจังหวัดมหาสารคามนะพอมาเป็นแบบนี้เนี่ย ก็ลาสิกขาไป อยากให้ทางสำนักพุทธเนี่ย ติดตามเส้นทางการเงินที่ท่านใช้ด้วยเขาบอกให้ดำเนินการคดีอาญาไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลย ยักยอกเงินไปแล้วสึกหนีไปเฉยๆแบบนี้
สึกแล้วจบมันไม่เหมาะ
จบเหรอลองไปฟังเสียงเซียนพระเขาหน่อยครับ
ตอนนี้ก็เงียบครับเงียบ เป็นหลงเหลงเป็นวังเวง ไม่ค่อยมีการซื้อขายกันก็ถือว่าเงียบครับ
แต่ เงียบเงียบกว่านัดที่ผ่านมา
ใช่ครับเงียบเงียบ
ใน
นะครับสำนักพุทธลงมาดูแล ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยจน รู้ว่ามีความผิดนะถึง ยักยอกแล้วไปสึกแล้วก็จบไปเฉยๆเงี้ยอยากให้มาดูแลเรื่องทางกฎหมาย หมายอาญาบ้าง ให้รับโทษทางอาญา
แล้วโดย
ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยขนาดนี้ครับ เพราะเป็นถึงพระผู้ใหญ่
อันนี้เป็นมุมมองของเซียนพระ
เออ
แต่ทีนี้พี่กายใครที่ดูรายการสืบเสาะเมื่อวานเนี่ยที่เราคุยกับอาจารย์จตุรงค์จงอาสาเนี่ยนะครับ อาจารย์ตั้งข้อสังเกตไว้ได้ดีมากผมถามอาจารย์ว่าอาจารย์คือตอนนี้มันมีประเด็นเชื่อมโยงไปว่า เงินกฐินตั้ง91ล้าน
อืม
พระรูปที่มีประเด็นกับสีกาคือพระปลัดทินพลเนี่ย มีส่วนกับเงินตรงนี้มากน้อยแค่ไหน นะครับและก็เงินส่วนนี้คือญาติโยมเขาสงสัยกันนะ ว่าคุณเอาเงินส่วนนี้ ไปสีกาบ้างหรือเปล่า
อืม
แล้วจะทำยังไงต่อล่ะสึกแล้วจบเหรอ คือในทางปกครองของสงฆ์เนี่ยนะครับถ้าสมมุติมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ย มันจะต้องมีคนรับผิดชอบ นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะการถ้าตามกฎหมายนะมันต้องมีการเซ็นเบิก
อืม
เซ็นอนุมัติงบเซ็นจ่าย ไม่รู้ว่าตัวของท่านเจ้าอาวาสก็ดีอันนี้เราไม่ได้ไปบอกว่าท่านมีความผิดนะแต่ต้องไปตรวจสอบ
อืม
ว่าท่านเจ้าอาวาสหรือบุคคลที่เป็น พระผู้ใหญ่ที่เป็นพระปกครองของพระปลัดเนี่ย
อืม
เซ็นอนุมัติอะไรไปบ้าง
เออ
แล้วเงินส่วนนี้เอาไปใช้อะไรบ้างคือตอนนี้มันต้องไปตรวจสอบแบบนี้นะเดี๋ยวลองไปฟังย้อนไปฟังอาจารย์จตุรงค์นิดหนึ่งนะคือต้องไปตรวจสอบดูว่าอะไรมันยังไงโดยเฉพาะเส้นทางการเงินและถ้าตรวจเจอเนี่ยมันคงไม่จบแค่สึกครับหรือเปล่า
ต้องถามแหละว่าเจ้าคุณเจ้าอาวาสอ่ะเคยเซ็นอนุมัติเงินอะไรให้พระองค์นี้ไปหรือเปล่าเขามีโครงการอะไรร่วมกันหรือเปล่ามีวัตถุมงคลทำร่วมกันหรือเปล่า
โอ้โห อืม อืมอืม
ขอค่าน้ำค่าไฟวัดค่านู่นค่านี่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยมาขออะไรไปบ้างหรือเปล่าต้องเช็ค
อืม อืม
ไอ้ที่พูดเกลื่อนๆพูดปัดภาระพูดส่งเดชอย่างนั้นเนี่ยไม่รู้ปัดความรับผิดชอบหรือว่าตัวเองก็รู้อยู่เกมออกว่ามีปัญหาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะ
อืม อืม เออ
ก็ต้องให้ท่านออกมาชี้แจงแต่
อืม
เราบอกเลยว่าในฐานะคนฟังคำชี้แจงฟังแล้วยิ่งโมโหอ่ะ
นี่อันนี้เป็นในส่วนของอาจารย์จตุรงค์นะในมุมมองของนักวิชาการคือถ้าไปเทียบเคียงคดีเก่าๆเนี่ยอย่างพระอาจารย์คมเนี่ย
อืม อืม
จำได้ไหมครับพระอาจารย์คมที่ถูกกองปราบดำเนินคดีตอนนั้นเนี่ย
พระโพกหัว
พระอาจารย์คมคือพระอาจารย์ที่ถูกบิ๊กก้องแถลงตอนนั้น
เออ
แล้วก็ไปเจอทองคำฝังดินจำได้ไหมครับ
อืม
แล้วท่านเนี่ยเป็นพระที่ได้ว่าเป็นพระผู้ใหญ่ แล้วที่มีญาติโยมคนศรัทธาเยอะ
เออ
นะตอนนั้นโดนแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์นะครับ แต่ว่าเคสนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้าข้อกฎหมายในส่วนนั้นไหมแต่ว่าก็สุ่มเสี่ยง
อืม
อาจจะไม่ใช่แค่ตัวของพระปลัดนี่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวทีนี้ต้องรอดูกันต่อครับ
อืมทีนี้ไปที่ แวะไปที่โรสก็กัน โรสเขาเปิดข้อมูลใหม่น้องอามข้อมูลเนี้ย เห็นแล้วก็ตกใจนะ อันนี้ก็ไม่รู้ก็ไม่ได้บอกว่า หลวงพ่อท่านเนี่ยจะรู้เรื่องกับส่วนตัวของเขาเรียกว่าเหมือนเป็น คนสนิทหรือเปล่านะอีโรสเนี่ยเขาโพสต์คุณผู้ชมบอกว่าชื่อคนหนึ่งเนี่ยก็คือชื่อนายแมนแล้วกันนะลูกศิษย์คนสนิทหลวงพ่อสุริยัน เป็นเพื่อนกับมาร์กน้อยสารคามร่วมกันทำเว็บพนันจนร่ำรวย มีเงินไปเปวัดเปพระร่วมกันสร้างวัตถุมงคลกับพระฟอกเงินรวยมากมี connection เป็นดารานักมวยดังๆหลายคนเนี่ยเป็นเจ้าพ่อเว็บพนันเอาเงินมาฟอกสร้างพระร่ำรวยอู้ฟู่สุดๆแล้วก็มีการบอกชื่อเว็บนะคุณผู้ชมชื่อที่เราคุ้นหูคนไทยนะกันนะก็คือสยามล็อตหรือว่า eDay Lotto เนี่ยหลักๆและเว็บอื่นอีกเพียบคนสารคามรู้ดีแต่ไม่มีใครกล้าแฉเพราะพวกนี้ใหญ่คับฟ้าจ่ายส่วยหนักไม่มีใครกล้าทำอะไรลูกขายเยอะจับยังไงก็ไม่หมดทางกาฬสินธุ์เนี่ยชื่อว่าปอเปียวกสินคนทางนี้รู้จักดีเพราะกลุ่มพวกนี้ร่ำรวยใช้ชีวิตอู้ฟู่สุดๆเปิดเว็บพนันมาประมาณ7 ปีแล้วเส้นใหญ่มาก ไม่มีใครทำอะไรได้เส้นใหญ่กว่าเคสแยมเยอะใหญ่กว่าเคสของแฟนเก่าดาราไม่มีใครกล้ายุ่ง และก็ต้องบอกว่าช่วงท้ายเนี่ยน่าสนใจคุณผู้ชมมีรถบอกว่า พอมันทลายแล้วเนี่ยคือทลายเว็บพวกนี้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเว็บหวยเว็บสล็อตอะไรต่างๆนานาที่เป็นการพนันทั้งหลายแหล่เนี่ย ทลายเสร็จปรากฏว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยหนีไปก่อนตอนมันเป็นข่าวดังแล้วก็กลับมาได้โอ้โหคุณผู้ชม น่าตกใจน่าตกใจจริง
คือ ก็เป็นการที่เพจนี้เขาออกมาแฉนะ
ๆน่าตกใจจริงๆ
ว่ามันมีคนบางกลุ่มที่เอาเงินที่มาจากการเล่นพนันไปใช้ศาสนสถานหรือใช้ช่องทางศาสนาในการฟอกหรือไม่อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะครับส่วนจะคนที่ชื่อว่าแมนนี้ก็
ฟอกเงินปะเนี่ย อืม อืม
มีสิทธิชี้แจงได้
อ่า
นะทีนี้เนี่ย อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้มีพระผู้ใหญ่ของวัดออกมาบอกใช่ไหมครับว่าตัวของพระปลัดเนี่ย
อืม
ออกจากวัดไปนานแล้วเหมือนแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยยังเป็นรองเจ้าอาวาสอยู่ไม่ได้เข้ามาข้องเกี่ยวกับวัดแล้ว
เออ
ปรากฏว่ามันมีข้อมูลออกมาโดยเฉพาะภาพที่ตัวของพระปลัดทินพลเนี่ยนะครับนั่ง ประชุมอยู่เขาบอกว่าเป็นการประชุมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลนะ
อืม
และที่ไปที่ชัดเจนเลยก็คือโพสต์ที่เพจพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นเนี่ยลงไว้3กันยายน
อืม
นะ2567นะครับเป็นการลงรายละเอียดนะภารกิจ นะบอกว่าเนี่ยท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะมอบหมาย ในการประชุมคณะกรรมการวัตถุมงคลครั้งที่ 5/2567 ของวัดมงคลพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็นนะมอบหมายให้พระปลัดทินพลชยาภิภู
อืม
รองเจ้าอาวาสวัดพุทธวนารามจัดประชุมคณะกรรมการวัตถุมงคลวัดพุทธวนารามเพื่อชี้แจงและกำหนดแนวทางปฏิบัติการดำเนินงานจัดสร้างวัตถุมงคล นี่ แสดงให้เห็นว่าตัวของพระปลัดทินพลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
กับการจัดสร้างวัตถุมงคลซึ่งมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลต้องบอกแบบนี้เนี่ยครับแล้วคุณเท้าก็บอกว่าเนี่ยมันไม่เกี่ยวตรงไหนหลวงพ่อ
อืม
ภาพคลิปชัดขนาดนี้เพจก็ลงโลโก้ชัดเจนจองวัตถุมงคลต่างๆพระปลัดทินพลเป็นคนจัดการศูนย์พระเครื่องต่างๆแล้วก็โอนให้พระทินพล ใครมันคิดสคริปต์นี้ให้หลวงพ่อพูดมันไม่ถูกต้อง
อืม
ลูกศิษย์และศิษยานุศิษย์ คณะศรัทธาพระเดชพระคุณอาจารย์สุริยันเนี่ยต้องช่วยปกป้องวัดปกป้องชื่อเสียงกำจัดพระนอกรีตออกจากส่วนร่วมต่างๆที่มีผลต่อวัดอย่าปกปิดเพราะมันจะเสียถึงพระอาจารย์
อืม
อย่าบอกว่ามันเป็นการดิสเครดิตพระทำไม่ถูกไม่ควรเราไม่ควรสนับสนุน ก็ถูกต้อง นะครับตัวแน่นอนว่าตัวของท่านอาจารย์สุริยันเนี่ยท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วแต่ถามว่ารอบตัวท่านเนี่ยนะครับรอบตัวท่านเนี่ยมันระดับรองเจ้าอาวาสอะนะแล้วเปสีกาแบบจุกๆเลยเปฉ่ำเลยนะหวานเจี๊ยบนะพ่อไมโครเวฟเลยอะ
อืม อืม เพราะไมโครเวฟ
เปขนาดนี้
เพราะไมโครเวฟของน้องฟอง
จนคนแบบโอ้โหนี่นะ
ขอพูดถึงน้องฟองนิดนึงได้ไหม
ญาติ
น้องอาร์มจะขยายคุณผู้ชมให้รู้จักน้องฟองได้ดีขึ้นว่าทำไมน้องฟองเนี่ย ถึงเป็นคนแบบนี้ มีแฟนเป็นพระก็ผิดแล้ว
อืม
ยังเอาพระที่เป็นผัวมาอวดอีกไปที่แบนเนอร์ตัวนี้ก่อนคุณผู้ชมก่อนไปลงว่าทำไมน้องฟองเขาขี้อวด ต้องบอกว่ามีการโพสต์เนี่ยคุณผู้ชมเป็นภาพแบนเนอร์ใหญ่เลยใหญ่โตเลยแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็น เหมือนว่าการอวยพรให้สามีเขาได้ดีนะก็บอกว่าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เต็มตัวกับภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ เก่งมากแล้วนะคะไม่ขออะไรมาก ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาได้ใช้ชีวิตในเส้นทางที่ตัวเองหวังอีก2 ปี
อืม
อดทนนะคะคนเก่งของหนู คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเสมอเลย100 ล้านอยู่แค่เอื้อมเนาะ มากกว่า100 ล้านยังได้เลย love you ค่ะโอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นอวยพรวันเกิดนะผมว่าน่าจะอวยพรวันเกิด
โอ้โห นี่แล้วทีนี้สาเหตุที่ว่าทำไมเขาขี้อวดคุณผู้ชม ไปดูที่คุณเท้าเขาก็ขยายบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องฟองเนี่ย ที่เป็นคนลงอวดในโลกโซเชียลต่างๆนานาเนี่ยเพราะขาดความอบอุ่นสายใยครอบครัวตั้งแต่เด็กๆไม่เคยมีไม่เคยได้ ครอบครัวก็ไม่สนใจ ฝากตายายเลี้ยงไม่เป็นที่ยอมรับเลยต้องพยายามทุกทางไม่สนอะไรทั้งสิ้นเป็นพระก็ไม่สน ก็เลยทำให้เนี่ยพอมีคนมาโอบกอดรักน้องฟองเนี่ยน้องอาม
อืม
มันก็เลยทำให้ยิ่งหลงยิ่งรักกลับบ้านก็มีแต่คนรอรับครอบครัวก็โพสต์อวยเช้าอวยเย็นกันอย่างนี้แหละคุณผู้ชม
อืม
และต้องบอกว่าเผลอๆเนี่ยเงินที่ได้เนี่ย กี่สิบล้านแล้วก็ไม่รู้
อืม
กี่สิบล้านก็ไม่รู้คุณผู้ชม เฮ้ย
นั่นแหละครับมันก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธเขาก็
มันก็
งงมากว่าสรุปแล้วคุณจะพอเกิดเรื่องปุ๊บคุณสึกแล้วคุณก็จบไปแต่ไม่รู้ว่าคุณได้เงินไป
อ่ะ เออ
เท่าไหร่หรือว่าบรรลุภารกิจแล้วนะสินสอดครบแล้วหรือเปล่าใช่ไหมชาวบ้านบอกสินสอดครบแล้วหรือเปล่า
เหนื่อยนะ อืม อืม
แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่กับสีกาฟองเรื่องเนี่ยสึกไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครเจอนะครับ
เออ อืม
ปรากฏว่าเนี่ยสิ่งที่เนี่ยมันหลายคนก็บอกว่า ต้องแยกก็ถูกต้องครับมันคือต้องแยกว่าเรื่องนี้เป็นในส่วนของพระ
ส่วนตัวนะ
ปลัดคนเดียว
อืม
แต่แน่นอนว่าเมื่อเขามีตำแหน่งเป็นรองเจ้าอาวาสอ่ะ ใช่ไหมมันก็เสื่อมเสียไปถึงวัดและยิ่งกำกับดูแลวัตถุมงคลด้วยเนี่ยวันนี้เนี่ยศูนย์พระเครื่องเงียบเป็นป่าช้าเลย
อืม อู้งานเข้าเหมือนกันนะ
ราคาร่วงระนาวครับ
เออ
ราคาร่วงระนาวกำลังจะออกรุ่นใหม่จะทำไงอย่างทีนี้พระปลัดเนี่ยเป็นคนดูแล
อืม
ไม่รู้ว่าจำนวนเงินเนี่ย เท่าไหร่
เออ
นะเพราะว่าดูจากการเปสีกาเนี่ยโอ้โห หนักเลย
เออ
คือชาวพุทธเขาก็งงว่ามันควรจะมีการดำเนินการที่ จริงจังกว่านี้ไหมนะอันนี้ยังไม่นับรวมไปถึงเรื่องอะไรอะพระปีนเสา
อืม อืมโอ้
ใช่ไหมสำนักพุทธ มหาเถรสมาคม
อืม
นะแล้วก็ตัวของจังหวัดพระผู้ใหญ่เองเนี่ย
เจ้าคณะต่างๆนานาเนาะ
จะลอยตัวไม่ได้นะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อความศรัทธาของชาวพุทธ
อืม
ล่าสุดเลยนะครับผู้ชมครับเพื่อความเป็นธรรมนะครับทางวัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นเนี่ยล่าสุดทางวัดมีการออกประกาศมาเลยนะบอกว่ากรณีที่มีข่าวของพระปลัดทินพลชยาพิภูเนี่ยซึ่งมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทางวัดพุทธวนารามขอชี้แจงต่อกรณีดังกล่าวนะครับมีประมาณ5ข้อด้วยกัน
อืม อืม
ข้อแรกเนี่ยทางวัดบอกว่าพระสงฆ์ที่ปรากฏภาพตามข่าวเนี่ยเป็นพระปลัดทินพลชยาพิภูและเป็นตำแหน่งรองเจ้าวาดวัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นจริง นะข้อเท็จจริงเนี่ยทางพระปลัดทินพลเนี่ยลาออกจากการเป็นรองเจ้าวาดวัดพุทธวนารามเมื่อวันที่3พฤศจิกายน2567คือลาออกหลังจากเป็นข่าวนะ
อืม
ข้อที่2ครับพระปลัดทินพลเนี่ยจะจำวัดอยู่ที่วัดมหาชัยเป็นหลัก ไม่ได้เข้ามาอยู่วัดพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็นแต่เข้ามาช่วยงานที่วัดเป็นครั้งเป็นคราวในช่วงวันสำคัญหรือมีพิธีการต่างๆในวัด
อืม
ข้อที่3คณะกรรมการวัดเนี่ยมีมติให้ดำเนินการทำหนังสือแจ้งต่อคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการทางคณะสงฆ์ คือตั้งคณะกรรมการตรวจสอบขึ้นมาตามอำนาจหน้าที่ตามพระธรรมวินัยตามคณะการปกครองตั้งแต่เจ้าคณะตำบลจนถึงเจ้าคณะจังหวัดเพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ข้อที่4คณะสงฆ์และเจ้าวาดวัดพุทธวนารามเรียกพระปลัดทินพลชยาพิภูเนี่ยมาพบเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงโดยพระปลัดเนี่ยรับทราบข้อกล่าวหาตามข่าวและเห็นว่าเพื่อไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวัดและคณะสงฆ์ขอลาสิกขา
อืม
โดยมีพระครูปลัดอาจาริยวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพุทธวนารามเนี่ยเป็นผู้ให้การลาสิกขาและมีเจ้าคณะผู้ปกครองรับทราบเป็นพยานเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 เวลา 23 นาฬิกา 5 ทุ่มเลยคือศึกกลางดึก
อืม
และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ที่วัดแถลงมาล่าสุดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้
อ่า
ทางวัดบอกว่า เกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินและผลประโยชน์ของวัด ตลอดจนรายได้จากการจัดประโยชน์ศาสนสมบัติของวัดทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งเงินที่วัดได้มาโดยวิธีอื่นนอกจากเงินการกุศล ต้องโอนเข้าบัญชีในนามของวัดอันนี้วัดยืนยันนะ
อืม
ว่าโอนเข้าบัญชีของวัดโดยมีคณะกรรมการไวยาวัจกรควบคุมและกำกับดูแลการใช้จ่ายภายในวัดตามระเบียบ ซึ่งพระปลัดทินพลชยาภิภูไม่มีอำนาจหน้าที่ในการนำเงิน และการเบิกจ่ายเงินต่างๆของวัดแต่อย่างใด
อืม
สรุปคือที่หลายคนสงสัยว่าไอ้เงินกฐิน91 ล้าน ตัวของพระปลัดนี่เอาเงินส่วนนั้นที่ญาติโยมทำบุญมาเปย์หรือเปล่าวัดก็ยืนยัน
เคลียร์นะข้อ5น้องอาร์มเคลียร์นะ
อันนี้คือ วัดก็ยืนยันเลยว่าพระปลัดรูปนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะเงินทุกบาทเนี่ยโอนเข้าบัญชีวัดและไวยาวัจกรเป็นผู้ดูแล
อืม เป็นคนจัดสรร อันนี้ก็ถือว่าเป็นตามกฎตามหลักของวัดคุณผู้ชมตามหลักนะตามหลักเลย
ก็ อา จจะทำให้สังคมเนี่ยสบายใจได้ในระดับหนึ่ง
เออใช่
นะแต่เขาอาจจะต้องมีการ ทวงถามหลักฐานอะไรไหมใช่ไหมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงครับแล้วก็กระทบต่อ
อืม
ความศรัทธาของชาวพุทธ
คุณผู้ชมเดี๋ยวก็ถือว่าประกาศที่ออกมาของวัดป่าวังน้ำเย็นค่อนข้างเคลียร์มีการตามหลักทำตามวัดคือมีการไวยาวัจกรเป็นคนจัดสรรแบ่งเงินจัดสรรว่าจะทำตรงนู้นตรงนี้คุณผู้ชมก็ค่อนข้างเคลียร์นะสำหรับประกาศนี้คุณผู้ชมก่อนที่เราเนี่ยจะไปพูดคุยกับอาจารย์อดิเทพกันต่อ